ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dead by Daylight นะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับฆาตกรสายคุมโซนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Trapper The Hag หรือว่า The skullmerchant นะครับ ตัวละครพวกนี้ถือว่าเป็นตัวละครสายคุมโซน คุมพื้นที่นะครับ วิธีการเล่นของมันเนี่ย เอาแบบถ้าอยากเราอยากจะชนะแบบเล่นแบบถูกวิธีของตัวละครพวกนี้เลยก็คือ เราต้องเฝ้าคนเฝ้าเครื่อง คุมแผนคุมแผนที่ให้ได้ เนี่ยครับ คือวิธีการเล่น คือเวลาเราเล่นตัวละครพวกนี้แล้วเราไปเล่นแบบไล่ล่าแบบไล่เลยแบบไม่สนใจเครื่องไม่สนใจคนไม่เฝ้าเลยอย่างเงี้ยแล้วสุดท้ายมันแพ้ใช่ไหมครับมันก็จะรู้สึกเบื่อเหนื่อยว่ะตัวละครแม่งไม่เก่งเลยแบบโอ้โหโคตรกากเดินช้าไล่คนไม่ทันอะไรประมาณเนี้ยคือตัวละครมันไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นแบบนั้น ตัวละคร แต่ว่าตัวละครพวกนี้มันออกแบบมาให้เฝ้าให้โซนใช่ไหมครับแต่พอทำแบบนั้นไปแล้วเนี่ย เอ่อมันก็จะโดนด่าว่าเป็นผีเฝ้าผีแคมป์ผีอะไรอย่างเงี้ยผีไล่ไม่ตึงผีไม่เก่งเลยก็จะโดนด่าแต่ว่า มันเราเลยไม่กล้าเล่นไงเราเลยไม่กล้าเล่นตัวละครพวกนี้เพราะว่ามันไปขัดกับการที่ Survivor จะมาด่าเราเพราะไม่ชอบแต่มันไม่ได้ผิดกฎนะตัวละครพวกนี้มันเล่นแบบนี้จริงๆถ้าคุณอยากชนะคุณต้องเล่นเฝ้าเล่นโซนบ้างนะครับ เฝ้าให้คนตกเฟสสองเฝ้าเครื่องปั่นไฟคุมโซนดีๆให้เขาปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าเฝ้าจนตายอันนี้คือแล้วแต่เราเลยถ้าเรากะเวลาได้ว่าคนแรกเนี่ยถ้าเราเฝ้าเอาตายเลยเนี่ยเครื่องปั่นไฟอาจจะเหลือสักสองเครื่องแล้วที่เหลือเราก็ไปคุมโซนหรือไปจัดการอะไรพวกเขาอีกทีนึงแต่ว่าถ้ามันแบบเวลาเหลือน้อยแล้วเรา เฝ้าแค่เฟสเดียวก็พอหรือเราจะไม่เฝ้าเลยก็แล้วแต่นะครับไปวิ่งไปเดินโซนอยู่ไกลๆอันนั้นก็ได้ตัวละครพวกนี้มันจะเป็นแนวแบบนี้อยู่แล้วถ้าเล่นตัวละครพวกนี้แล้วไม่ทำแบบนี้โอกาสแพ้มันก็จะสูงเลยนะครับ ถ้าเราอยากจะเล่นไล่ล่าจริงๆอ่ะเราไปเล่นตัวละครตัวอื่นดีกว่าที่มันพร้อมที่จะทำให้เราสนุก The Nurse ไงครับไล่ล่าเต็มกำลังเลยแล้วก็ The Bite The Spirit The Legion อะไรพวกนี้ครับที่มันแบบไล่เก่งๆ ตัวละครพวกนั้นมัน เอ่อเงื่อนไขในการชนะมันคือการไล่คนให้ล้มไวแต่เงื่อนไขในการชนะของตัวละครพวก คุมโซนมันก็คือคุมแผนที่เอ่อคุมผู้รอดชีวิตให้อยู่แล้วก็เฝ้าให้ได้เอาให้ตายอะไรเงี้ยครับ ก็พูดกันมาพอสมควรแล้วเดี๋ยว วันนี้ผมก็จะมาเล่น skullmerchant วันนี้หนึ่งคลิปแล้วก็ผมจะลงคลิป Trapper กับ The Hag วันพรุ่งนี้นะครับพร้อมกันเลยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลย มาครับเล่นกันตอนประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอาจจะพูดได้แต่เบาๆนะ เครื่องปั่นไฟล็อกไว้แล้วเราก็โดรนไปวางตามเครื่องก่อนเลยครับ เราจะคุมแค่ฝั่งเดียวพอมีรอยเท้าเหรอ เอ้ากูโดนตัน มีคนเอา perk น่าจะมาเป็นปาร์ตี้เลยนะเนี่ย โดดไปแล้วแปลว่าไม่มี perk จุก ผมก็ทิม อ๋อเราต้องเริ่มไล่ล่าคนนี้แล้วครับ ไปเซตไม่ทันแล้ว ค่อยเซตทีหลัง มันฉีกไปได้วะ ผมอาจจะตีไม่ทันเลยเนี่ย แต่น่าจะมีคนปั่นอยู่เครื่องนี้ วางโดรนไว้ก่อน ได้ตีฟรีทีนึง โอเค เครื่องปั่นไฟยังล็อกอยู่นะครับ กระทืบเครื่องปั่นไฟเลย เอา perk ขวามือกับ perk ข้างบน perk ข้างล่าง กระทืบทีเดียวได้ใช้แบบสาม perk เลยนะ จะไปไหน อ้าวผมตีทัน โอ้โห อะไรเนี่ย กลับครับ สวย เราไม่มีเสียงหัวใจด้วยแหละ มันเลยมองไฟยาก perk Pyramid Head นะครับ ข้างล่างกระทืบแล้วจะไม่มีเสียงหัวใจนะ ไม่มีไฟแดงด้วย มาแบบเงียบๆ เดี๋ยวเราเริ่มเซต ตรงกลาง ผมว่าผมจะเอาฝั่งบ้านเล็กนะครับ ฝั่งนู้นผมจะปล่อยให้ปั่น โอ้ยมันมี perk balance ด้วย ฝั่งนู้นผมยังไม่อยากไป เราเป็นตัวละครสายคุมโซน กระทืบทำให้ perk ขวาทำงานครับ skill check มันจะเล็กๆ กดไม่โดนระเบิดก็จะลดเยอะ ใครเอ่ย เฟลิก ผมมาไล่ที่เฉยๆนะ ผมจะพยายามไม่ไปฝั่งนั้นเลย ไม่ไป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  รอบนี้เราจะเล่นแบบไม่ใจร้ายมาก แค่คุมโซนแต่ไม่เฝ้าเอาตาย เอ้าวิ่งมาผิดฝั่งก็โดนสิครับ เอาไปแขวนเลย perk เครื่องปั่นไฟที่ผมมองมาเนี่ย กระทืบทีเดียวได้ทั้งลบเสียงหัวใจ ได้ทั้ง skill check เล็ก แล้วก็เครื่องลดทั้ง map สามเครื่อง กระทืบทีเดียวคือคุ้มเลยอะ่ะ ผมจะคุมฝั่งบ้านเล็กนะครับ แล้วก็ตรงกลางนี่คุมเอาไว้ก่อน ฝั่งนี้ยังไม่น่าจะมีคนมาปั่น มีคนแก้โดน แต่ตรงนี้ผมเห็นคนเดินมา อดัมมา มีปะนี่ ตีฟรีก่อนทีนึงละ มีคนมาช่วย เอ้าไอ้นี่บังได้ ตะโกนดังไม่ได้ด้วยสิมืดแล้ว เขาบาดเจ็บอยู่ด้วยเหรอ สวยครับ ทำไมเขาพับไม้แต่ผมไม่ได้ยินเสียงพับไม้วะทุกคน เป็นเหมือนกันปะทำไมผมไม่ได้ยินเสียงพับไม้ทั้งที่เขาพับไม้ไปเมื่อกี้ โดนจะวางไว้ตรงเสาไม่ได้นะครับอย่าลืม เราจะคุม ตรงบ้านเล็กมันปลดออกแล้ววะตรงนี้มันก็ปลดออกแล้ว วางใหม่ โอเค กำลังฮีนกันอยู่กำลังฮีนกันอยู่ผมไปแบบเสียงหัวใจเบา เรียบร้อย ไอ้นี่ไม่รู้ตัวตั้งหลักไม่ทันหรอ เปไม้ไปก่อนจ้ะ ตาบอดแล้วกู หายไปไหน แสดงว่ารอส่องไฟแน่เลยครับเนี่ยเนี่ย รอยเท้าอยู่ตรงเนี้ยไปไหนละ เจอ เนี่ยรอส่องไฟ ไม่น่าได้แล้วผมน่าจะได้อุ้ม แขวนตรงไหนได้บ้างผมตาบอดว่ะ มันเอา perk อันนั้นมา ส่องไฟใส่ผีแล้วผีมองออร่าไม่ได้ครับ รอยเท้า คนนี้คนนี้มีมีกับดักติดแขนอยู่นะ ผมจะหลอกให้เขาพับไม้ก่อน แล้วก็ให้เขากระโดด จะได้เสียแผ่นไม้ไปเลยฟรีๆแล้วก็โดนตีด้วย โอเค แต่ถ้ามี perk ไลท์นี่มันวิ่งรอดนะน่ะแต่ผมมั่นใจว่านี่มัน perk stun ตู้ มันเคย stun ตู้เรามาแล้ว ถ้าผมเอาคนไปแขวนตรงเมื่อกี้ก็คือโดนมันจะหายไปครับเอามาแขวนตรงริมดีกว่า เป็นตัวละครที่เล่นแล้วคุมโซนแล้วสนุกดีนะแต่มันใช้เวลานานมากครับเหนื่อย ถ้าเอาไป stream แล้วเล่นตัวนี้ไปด้วยก็คือ เหนื่อยจัดอะ กว่าจะจบเกมหนึ่งสิบห้านาทีบวก มันไม่ใช่สายไล่ล่า กระทืบไว้เสียงหัวใจเบาเสียงหัวใจเบา skill check ใครมาใครไปจับเครื่องเมื่อกี้ระเบิดแน่นอน แล้วผมมาอย่างเบาๆ มันเห็นก่อนวะ กระโดดเบาด้วย ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเฮ้ย งอน เกมบั๊กเหรอผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะเว้ย ตอนคนกระโดดอะ อย่าบอกนะว่าอันนี้คือผมกำลังเล่นแบบอ้าวแต่เสียงเครื่องปั่นไฟมันก็ได้ยินอยู่นะ ผมไม่ได้ยินเสียง action ของคนที่ทำกับแผ่นไม้กับหน้าต่างเลยอะ กระโดดพับไม้อะไรอย่างเงี้ย นะเดี๋ยวเดี๋ยวกูหลอนวะเนี่ยหรือมันดึกแล้วง่วง เจอคน อ๋อได้ยินอยู่ แสดงว่าง่วง <laughs> แสดงว่าเสียงเพลงมันกลบ เนี่ยกระโดดมาก็เบานะเว้ย หรือว่ามาใส่ perk ใหม่มา กระโดดแล้วเสียงเงียบ ถ้ากระโดดแบบต่อเนื่องอะ ไฟฉายไม่ทันแล้ว ผมคุมโซนต่อครับ เราไม่จำเป็นต้องวิ่งต้องเดินตามเกมมันนะ มันมาแบบมายั่วๆให้เราไปเราก็ไม่ไป เรามาตรงที่มันสำคัญกว่าคือตรงนี้ มีคนกำลังปั่นไฟฝั่งบ้านเล็ก ผมยอมไม่ได้ โอเคเห็นออร่าละ ดึงกลับ ผมจะกระทืบก่อน กระทืบเราไม่มีเสียงหัวใจด้วย เดินไปตีแบบเนียนๆ วางไว้ครับ เรามาไล่ที่เสร็จแล้ว เอ้ามันเห็นก่อนว่ะ อยู่กันสองคนเหรอจ๊ะ ใจเย็นๆ เราไม่มีเสียงหัวใจเดี๋ยวเราไปตรงกลาง คนไหนที่มันรู้ตัวแล้วเราไม่เอา เราต้องไปแบบเบาๆ เดี๋ยวไปใหม่อีกรอบ เดินไปเดินมาเดินไปเดินมา เสียงหัวใจเรายังไม่มีนะครับ เราไปแบบเงียบเชียบเลยนะ เอาออกมาจากตู้เสร็จดี ไม่ได้ยินเสียงหัวใจไง ไอ้นี่ โดนไปก่อน timing มันดีไง ผมเดินมาพอดีเป๊ะ มันจะรอ stun ตู้ แล้วผมไล่เลย แล้วผมไล่เลยถ้าอยู่ฝั่งบ้านเล็กอะอยู่ฝั่งบ้านใหญ่ ผมไม่ไล่ โอเควะ อันนี้มันรู้ combo อยู่ กระโดดครั้งต่อไปจะไม่มีเสียงปะ perk ที่เขาเอามา เอ้า แม่งเอ้ย มันไม่ มันวนเลยดิ มันไม่ได้รอตรงไม้ ไม่มีไม้นะจ๊ะตรงนี้ไปไหนเอ่ย ไม่มี perk จุกด้วย perk ตันตู้ เปิดก่อนครับ เปิดโดนก่อนเผื่อมันนั่งปั่น แขวนคอมแมปเหมือนเดิม เราไม่ไปนะ เอาแต่ฝั่งนี้เลยครับ เอาแต่ฝั่งนี้กับตรงกลางอะ่ะ ถ้าเราเสียจุดตรงกลางไปเราก็ยังโอเคอยู่แต่ตรงกลางถ้าเราคุมไว้ได้ก็ดีครับ เพราะตรงกลางเนี่ยเราจะเจอคนบ่อยมาก โอกาสที่เราจะได้ตีคนอะตรงกลางอะฝั่งนู้นก็ต้องกันไว้ ตรงกลางก็ต้องกัน จะมีคนไปปั่นหรือยังเอ่ย เอ้า มันไม่ได้ยินเสียงหัวใจ เฮ้ย ไม่ถึง โอ้ยนี่บัง ไอ้นี่บัง ไอ้นี่ทำตัวเป็นนางเอกแล้ว ไอ้นี่ทำตัวเป็นนางเอกแล้ว เฮ้ย เกือบ เสียเชิง ไอ้นี่เสียเชิง เอาไปแขวนครับ ลืมไปว่ามืดแล้วตะโกนเฉย ตายหรือยัง ยังวะแต่ผมไม่สนใจฝั่งนี้ครับ เราสนใจตรงกลาง ตรงกลางมีคนปั่นไหม กระทืบติด overcharge ไปก่อน อ่าได้ ได้ แล้วผมปล่อยโดนไปแล้ว เห็นออร่ามันอยู่ไหนวะ นั่น แสดงว่ามาเป็นปาร์ตี้เลยเนี่ย เอาตันตู้มาสองคนนะ ไม้ไม่มีครับ ผมยืนรอก็ได้ ผมไม่มีเสียงหัวใจใช่ปะ เวลาที่ผมยืนอยู่ตรง เอ่อ ตรง เอ้ย โดนหมด เวลาที่ผมยืนอยู่ตรงโดนตัวเองเนี่ยทุกคน มันจะไม่มีเสียงหัวใจนะครับ มันจะแบบเงียบๆเลยนะ มันจะเงียบเลย แสงสีแดงก็ไม่มียืนแบบเงียบเลย อ่า มีคน มีคน แม่งเอ้ย มันไม่ อดัมมันเนียนอ่ะ มันไม่ออกมาจากบ้านเล็กเลย เขาไปเอาอดัม ไม่มีคนมาเลยครับ มันหลอนแล้ว มันเริ่มหลอนแล้ว อ่า เจอ เปิดเดิน เปิดโดนแล้วเจอ ทางซ้ายวิ่งมาไม่ได้นะ มีไหม ฝั่งนั้นเจอโดนอีก โดนตีทีเดียวล้มปะเนี่ย เขาเรียกว่าเล่นแบบมีหลักการ เปิดโดนรอ อ้าว มีคนวิ่งมา มันฝืนปั่นเหรอ ทีเดียวล้มนะ ฝืนปั่นอะ กระโดดข้ามไปเลยครับ เป็นไปดั่งที่เราวางเอาไว้ มันเพิ่งถอน ถ้าใครเพิ่งถอนโดนมานี่จะจูกยากมากเลย เวลาไปแก้โดนแล้วมันจะมีกับดักติดแขนอะ กระโดดแผ่นไม้แล้วแผ่นไม้ระเบิดเลยครับ อันนี้คือได้บัฟมานะ เก่งกว่าเดิม แล้วเรายังคลอง เรายังคลองฝั่งบ้านเล็กไว้ได้อยู่ วางเพิ่ม บังคับให้เขาต้องมาถอนอะ พอเขามาถอนเขาก็จะจูกยาก เอ้ย รอยเท้า เคส มันก็ต้องรักเพื่อนอยู่แล้วมันมาด้วยกัน แล้วผมขอหนึ่งทีก่อน วางดักไว้ครับ เฮ้ย ไอ้นี่ มาจากไหน เราเตงมาจากไหนล่ะ มันจะมาจู๊กเหรอ มาจู๊กแทนเพื่อน มีไหม เฮ้ย ตีไม่ทัน ผมไม่คิดว่าเขาจะกล้ากระโดดไวขนาดนั้น จิตใจแม่งโคตรแน่วแน่เลย เอาบนนี้ก่อน เอาบนนี้ก่อน วางไว้ครับ ผมไม่ เอ้า ไอ้นี่ ผมลืมไปเลยว่ามันมีตันตู้ ทืบก่อน ตาแตก อยู่ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง โดนแล้ว ไม่มีเสียงหัวใจไง หลอกฟัน เอาไปแขวนครับ แล้วก็อีกคนนึงมันติด จี พี เอส อยู่ด้วยอ่ะ เดี๋ยวผมเอาไปแขวนแล้วผมก็เปิดดูเลย มันมีเครื่องดักฟัง เครื่องติดตาม อยู่ไหน เอ้ย เห็นแล้ว ไม่ต้องใช้แล้ว อยู่นี่เลยเห็นเป็นตัว นี่ครับ อยู่ข้างล่าง เราไม่มีเสียงหัวใจนะตอนเนี้ย หรือว่ามีแล้ววะ มีแล้ว เรียบร้อย เครื่องปั่นไฟฝั่งบ้านเล็ก เขาไม่สามารถมายึดไปได้นะครับ เราก็ป้องกันไว้ได้ดีเลยแหละ รอบนี้เราเลยเป็นฝ่ายชนะไป เพราะว่าเราเล่นเป็นฆาตกรคุมโซนอ่ะ มันต้องเล่นอย่างนี้ครับ ถ้ามันจะแบบไปวิ่งไล่ตีเลยโดยที่แบบไม่มีการวางแผนอ่ะ มันก็ไม่ใช่สไตล์ตัวนี้ ถ้าอยากเล่นแบบไล่โหดๆแบบไม่โซนไม่เฝ้าเลยก็แนะนำให้ไปเล่นตัว The Nurse The Spirit โอนี้ ฮิบิลลี่ โอ้โห เยอะแยะครับ ตัวละครสายไล่ล่า ถ้าเราอยากเล่นแบบวางแผนนิดหน่อยก็ต้องเล่นตัวละครพวก Trapper The Hag แล้วก็ตัวนี้แหละครับ The skullmerchant ตัวละครที่ต้องเล่นแล้วปวดหัวปวดสมอง เดี๋ยวเรามารอดูแต้มว่าเราจะได้แต้มเท่าไหร่ วิธีการเล่นตัวละครพวกนี้ให้ชนะ มันก็คือการเฝ้านั่นแหละครับ การถ้ารอบนี้เราเฝ้าคนเอาตายนะ เราก็ทำได้ แต่ว่าผมเห็นว่ามันไม่ตึงมากก็เลยไปเฝ้าเครื่องแทนดีกว่า สามหมื่นสี่ เนี่ย เราเล่นแบบนี้เราก็ได้แต้มเยอะด้วย มันไม่จำเป็นต้อง มันไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องไปวิ่งไล่ล่าต้องตีอะไรขนาดนั้น แค่เรายืนอยู่ในบริเวณที่เราต้องการ เราก็ได้แต้มเยอะแล้ว เราก็ชนะด้วยนะครับ ตัวละครพวกนี้นะ ก็ยังไงผมฝากกดไลค์ให้ด้วย แล้วก็ตัวละครตัวต่อไปผมจะลง The Trapper กับ The Hag นะครับ ลงพร้อมกันเลย โอเคครับ ก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ